การทำงานครับสวนกล้วยครับ คิวบูธนาคารถ เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ครับ ตอนเย็นน่าจะกินข้าวต้มครับ ทับคอไปแล้วครับ หนักแค่ไหนก็ต้องยกครับ ปฏิเสธไม่ได้ครับ เอา หนึ่ง สอง เอ้า โอ้โห เป็นไงคุณเซ้งไหวไหม
เอา มา มา มา
แก้มือนะครับ แก้มือ ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับ เขาให้ทำเราก็ทำครับ ถ้าไม่ทำก็กลับบ้านไปครับ นี่ครับ ดูเอาครับ ใหญ่ขนาดไหนครับ
กล้วย กล้วยนะครับ เอา
ปึ๊บ โจ๊ะ ไปครับ เดินไปครับ ขึ้นรถ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็มาใส่รถครับ แล้วก็ตัดขั้วมันครับ ข้างหน้าข้างหลังครับ โจ๊ะ คนอยู่ข้างบนก็จะสบายหน่อยนะครับ ไม่ค่อยได้เดินครับ โอเคครับ